เซตศูนย์ค่ะ เพิ่มหนึ่งค่ะ เพิ่มหนึ่งค่ะ ลบสองค่ะ ลบใช้นิ้วอะไรนะคะเพิ่มสองค่ะ เพิ่มค่ะ เพิ่มสองค่ะ ลบสามค่ะ ลบหนึ่งค่ะ เพิ่มสองค่ะ เพิ่มสองค่ะ ลบหนึ่งค่ะ คำตอบค่ะ ยกมือด้วยค่ะอ่าเซตศูนย์ค่ะ จับลูกคิดหนึ่งมือแล้วอีกมือหนึ่งก็เซตศูนย์อ่าพร้อมนะ เพิ่มสองค่ะ เพิ่มสองค่ะ ลบสองค่ะ ลบสองค่ะ เพิ่มสามค่ะ ลบหนึ่งค่ะ คำตอบค่ะ เออยกมือด้วยนะอ่าเซตศูนย์ค่ะ เพิ่มสี่ค่ะ ลบสองค่ะ ลบสองค่ะ เพิ่มสี่ค่ะ ลบหนึ่งค่ะ ลบหนึ่งค่ะ คำตอบค่ะ ถูกต้องค่ะเซตศูนย์ค่ะ เพิ่มสองค่ะ เพิ่มสองค่ะ ลบสามค่ะ เพิ่มเพิ่มหนึ่งค่ะ เพิ่มสองค่ะ ลบหนึ่งค่ะ ลบหนึ่งค่ะ ลบสองค่ะ คำตอบค่ะ ศูนย์เซตศูนย์ค่ะถูกต้องนะคะ เพิ่มสามค่ะ เพิ่มหนึ่งค่ะ ลบสามค่ะ ลบหนึ่งค่ะ เพิ่มสี่ค่ะ ลบสองค่ะ ลบสองค่ะ เพิ่มหนึ่งค่ะ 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 ลบสามค่ะ เพิ่มสองค่ะ เพิ่มสองค่ะ ลบสองค่ะ ลบหนึ่งค่ะ คำตอบเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะเซตศูนย์ค่ะ เพิ่มสี่ค่ะ เพิ่มสองค่ะ เพิ่มสองค่ะ ลบสองค่ะ ลบสองค่ะ เพิ่มหนึ่งค่ะ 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 คำตอบค่ะ เก่งมากค่ะเซตศูนย์ค่ะ เพิ่มสองค่ะ ลบสองค่ะคำตอบค่ะ เซตศูนย์ค่ะ อ่ะวันนี้พอเท่านี้วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ สนุกเป็นการฝึกสมาธิตัวเองเป็นการรู้จักนิ้วหนูต้องจำนิ้วให้ได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้วิชาลูกคิดขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะหัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณค่ะชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่ค่ะ